มันกำลังสิลงไปแล้วนั่นเร็ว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 เอาเร็วเร็ว เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยววะ
ได้แล้วเอ้ย
เดี๋ยววะ เดี๋ยวแนวกินสวย
จะเอาไปจี่ใส่โรตีกินไหม
คักแน่อยู่เอานี่ตัวนึงเอา ใช่ละเดี๋ยวยักตัวเบ้อ เก็บอยู่หิมฟังนี่นะโอ้ได้เป็น10ตัวเลยตัวนี้เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกวันนี้ก็พาพี่น้องมา เลาะหายิงปลากินข้าวป่าอยู่เขื่อนอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องอยู่เถียงนาพ่อใหญ่นี่ล่ะ พอดีแม่บ้านผมเพิ่นเห็นกระปูอยู่หิมฟังครับพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าสิเอาไปปิ้งสวยซั่นเอาไปจี้สวยซั่น อยากไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอยู่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งปลาน้ำกันดีกว่าแม่บ้านผมเพิ่นคือสิบ่สนใจละปลาเพิ่นได้กระปูแล้วไปลุยหาจอบเบิ่งปลาน้ำกันครับพี่น้อง ผมเห็นปลาตองกายมันขึ้นอยู่หน้านี่ครับพี่น้องนี่อยู่โซนนี้ล่ะ ผมเลยว่าสิลองจอบปลาตองกายลองเบิ่งครับพี่น้องเผื่อฟุกบ่เคยยิงจักเที่ยคือกัน มาเดี๋ยวซ้อมเบิ่งปลาตองกายน้ำกันครับพี่น้องเผื่อฟุก ไอช้อนเข้ามาครับพี่น้อง จังไหนบ่ถึกบ่ อุ้ย อุ้ยโดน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 ครับพี่น้อง ผมว่ามันบ่ถึกคือยังนิ่งซีรีเลย อุ้ย งึดงึดงึด ของต่อของต่อครับพี่น้องของต่อ อุ้ยเข่าหัวมับครับพี่น้อง อุ้ยจังได้ละโมโก้ขึ้นมาใกล้ๆ มา ผมว่ามันตัวใหญ่เติบแล้วครับพี่น้อง อย่าของเด้ มาลุดต่อลุดต่อลุดซะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวผมว่าสิดึงขึ้นมาเลยแหม บ่อยากลงไป เดี๋ยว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  มา โอ้ หนัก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 ครับพี่น้องแสดงว่าตัวใหญ่อยู่ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ มอมสิเป็นโลอยู่บ่แล้วครับพี่น้อง เฮ้ยพี่ เพิ่นละมาผิดคิวจังไดบุนี่ พี่น้องครับพี่น้องตัวนี้ ผมละค่าแต่เหลียวเบิ่งปลาตองกายอยู่พู้นเหลียวเบิ่งอยู่กลางน้ำพี่หันมาใกล้ๆเพิ่นแบบมาแต่จ่ออยู่หิมฟังแล้วครับพี่น้องบู๊ย ขาดสิมานแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่ปานนี้ก็ สิเฮ็ดกินสวยมันก็เสียดายแล้วครับพี่น้องว่าสิเอาไว้พุ่นละไว้กินเฮียนพุ่นละเดี๋ยวจังไปหาแนวกินใหม่ดอกสวยนี่ไปครับพี่น้อง ได้ปลาคอแล้ว <laughs> บ่สนใจปลาตองกายเลยครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ เห็นโตยากจักหน่อยแน่ครับพี่น้องปลากระได น้ำมันลดหลายน้ำเขื่อนลดเร็ว ลดลงเร็วแล้วก็พวกปลานิลปลาโดก็บ่ค่อยเข้าฟังกันแล้วครับพี่น้องเห็นโตนี่ผมว่าถือว่าหมานเด้มื้อนี้ <laughs> สวยนี่ก็ผมว่ามันสิได้กินไอ้กระปูคือว่าล่ะ <laughs> ตัวนี้ก็ตัวใหญ่โพดเสียดายเอาไว้เฮ็ดกินอยู่บ้านพุ่นดอก <laughs> ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะไปเรื่อยๆเพื่อมีหม่องจอบไป เลาะไปทางใดก็บ่เห็นปลาครับพี่น้องผมก็เลยว่าสิ ปั่นกินข้าวสวยก่อน โอ้ กินข้าวสวยแล้วบ่ใหญ่
กินแล้วปั้นกินแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
โอ้ใครได้ปิ้งกระปูความ
กระปูกำลังเหลืองๆครับพี่น้องแม่บ้านผมเพิ่นปิ้งเรียบร้อยแล้ว พี่แนวใด
เนี่ย
โอ้ยได้ปลาโดไปฝากขนมเหรอ
บ่แม่นบ่แม่นปลาโด อันนี้ปลาคอใหญ่ให้หยัง ตำบักหุ่ง
ตำกุ้งตาม
อ้าวนี่แหละครับพี่น้องแนวกินสวยก็ได้ตำบักหุ่งกับปิ้งกระปู <laughs> พี่กระปูปิ้งสุกเรียบร้อยครับพี่น้องนี่เนี่ยพี่ เพิ่งสีส้มแล้วเป็นเต็มมันกระดอเด้อกระปูนี่ มันสิแซ่บกว่าแม่บ้านผมว่าอีหลีบ่ พี่เอ้ย เอ้าคักขี้ดอกบาดดิ <laughs> พี่เด้อนี่ไงเราให้ แกงบักหอยมาพร้อมเด้อครับพี่น้องแกงบักหอยเชอรี่เหมือนกัน จวกนั่นละ <laughs> มันสิได้กินซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสวยนี่ ปลาเสียดายเอาไว้ไป ยังก่อต้มยำอยู่บ้านดีกว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวสวยนำกันเด้อบัดนี้ กินหยังกระแซบเราก็จะว่ากินข้าวปลา ยายว่ากินนำกันอีกบ่
มาว่าเอ้ย
นี่ปู่ให้แกง
หลายคนอยู่เนาะ
ลองตำบักหุ่งก่อนครับพี่น้อง
ขาวสองขวดก็ เบียร์อยู่เนาะ
แซ่บคือเก่า ตำบักหุ่งใส่บักเอิกเพิ่น
แซ่บตัว
นี่ครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งใส่บักเขือ
โอ้
หอม
พีเด้อครับพี่น้อง กระปูไข่พร้อม
กินนะ
โอ้ย นัวยังมาหยาดเอาหน่อยเว้ย มองมันแซ่บ
โคตรอร่อยอ่ะ
เอาใส่รสดีคือผมมาจิ้มน้ำบ่เดี๋ยวมาน้ำบ่
หอมมาก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ป้าบัดทีนี้สูญพันธุ์แน่ปู ค่อยสีมาซื้อมือเลย
โอ้ยปลามันสิกินเบิด โอ้ยพี่ชอบพี่น้องตัวนี้
อุ้ยนี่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 
ไข่บุ้ยมีได้ตัวไข่ตัวนี้ไข่ แกะกระดองเบิ่ง
เอา เนี่ย
กระปูกำลังไข่เด้อครับพี่น้องบ่ไข่ซื้อมันบอกเอาแกะตัวใหญ่ๆนี่เบิ่งเนี่ย
ดีอยู่บ่
แค่เบิ่งในตัวใหญ่นี่อุ้ยเหลืองเหลืองอุ้ยหุย บัว ปุ่นน่ะบุ
อู้ไข่เต็มเลยนี่
้ยมันกูโตมันกูโต
อุ้ยไข่เต็มเลย
ขออันนั้น <laughs> เอาเลยเด้อญาติเลยเด้อนี่
เอา ห่วย
ญาติขึ้นแล้ว ไอ้บอกยังมาญาตินี่ ข้าวเหนียวจ้ำ ดีๆครับพี่น้องบุ้ยปูไข่เด้อ
อร่อยอ่ะ
หาเก็บกระปูไปยังไปกินแรง
เอาแล้ว หอมด้วย หอมหอม
มันเป็นมันเหรอครับพี่น้อง ลุงก้นจำกับรสดี โอ้ยกินข้าวเบิดแล้วบัดนี้ แซ่บหลาย หลายข้าวเบิดที่จ้ะ แกงหอยนี่เป็นมันเลยแม่นบ่เอ้ยเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นแซ่บคักแซ่บแน่ครับผู้เพิ่นสมเพิ่นอยากอยู่ดอกเอาคักๆแน่ๆปลาครับพี่น้อง อิ่มแล้วก็ไปนั่งจอบปลากันต่อซ้ำคำเพียหมานอีกปะ รอบค่ำนี่ผมว่าสิจอบใกล้ๆแถวเทียงนี่แหละครับพี่น้องสิมาเบิ่งแง่นี่ล่ะ น้ำคือคุณเอเล่ครับพี่น้อง คือจังปลา ไล่สวบกันนี่ล่ะ น้ำคุณเอเล่เลย เดี๋ยวผมขอขึ้นยางก่อนครับพี่น้อง ผมว่าเป็นปลาล่ะ เดี๋ยวสิเห็นมันบ่เด้อ พึ่งตีน้ำคุณ แสดงว่าโตมันอยู่แถวนี้แล้วครับพี่น้อง เด้อ นั่นๆแล้ว โดนบ่โดนบ่โดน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 ครับพี่น้องโดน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  บักไล่ครับพี่น้องอุ้ยมาเป็นพ่อพอดี อู้หลุดบ่เนาะอู้ตื่นเต้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> พูดยังงุน อยู่ครับพี่น้องอยู่ ของอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าสิบ่ดึงหรอก <laughs> โอ้ย จังไดมาพ่อพอดี <laughs> ตื่นเต้นแล้ว มือสิมานมือสิมาน <laughs> ย่างมา ย่างมาแม่นพ่อโลดครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมัดทิ่มไว้ก่อนเดี๋ยวลงเอาครับพี่น้อง ผมว่าสิ ย่างไต่เป็นน้ำใหม่นี่ครับพี่น้องเพราะว่ามันของอยู่แก่ทางพุ่น ยังเห็นตัวอยู่ไปไต่ขึ้นไปนี่ละ โอ้ น่าจะ2 ถึง 3 โลได้อยู่ครับพี่น้องตัวนี้เห็นขาวเป็นแว่นอยู่ในน้ำแล้ว เดี๋ยวนะน้ำก็บ่เลิกดอกครับพี่น้องตรงนี้มันเป็นแง่สุด เด้อ ยังลงได้บ่ โอ้ย เชือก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 ปลาบ่ได้ตายบ่ค่อยกล้า จับไก่มันบันไดครับพี่น้องเห็นขาวเป็นแว่นอยู่ แต่ว่าเห็นบ่ได้เห็นเชือก เดี๋ยวนะ โอ้ย ปลายังดิ้นอยู่ บ่รู้ว่าถึกจังไดเด้อ โอ้ มันของอยู่แบบว่า ของเกี่ยวกับไม้อยู่ครับพี่น้องผมบ่กล้าดึงยามันขาด เดี๋ยวนะ ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว โอ้ย ก้อยอยู่น้อยเดียว โอ้ยก้อยอยู่น้อยเดียวครับพี่น้อง จังไงล่ะบัดนี้ โอ้ยดีแล้วบ่ดึง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จับก็บ่ได้ โอ้ พี่ครับพี่น้อง2 โลกว่าอยู่ได้อยู่ดอกครับพี่น้องพี่โอ้มือสิมานมือสิมาน ไปครับพี่น้องขึ้นไปเทิงหมดละย่านมันดิ้นหลุดไป ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องพี่เด้อ <laughs> น่าจะประมาณ2 โลกว่าๆพุ่นละครับพี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นเนี่ย เมื่อกี้นี่เพิ่นน่าจะไล่กินปลาน้อยแหละบ่รู้กินปลาหยังเข้าไปเด้อ มือสิหมานก็ย่างมาพอโลด <laughs> ได้มักคักอยู่ครับพี่น้องถือใจแม่บ้านผมบ่อยู่ดอกบาดนี้ ไปเดี๋ยวผมพาเอาปลาไปอ่างแม่บ้านผมดอกครับพี่น้องหมาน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  คุณ ได้บักลายมา
ของบักดำ
เอาห้าไปเด้อ นักปุ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเอาปลาคอคือบ่ให้ลุงไปกินน่ะ
ให้แล้วปู่แกไม่เอาแกว่าแกได้กินดูอยู่
<laughs> เออก็ท่านก็กลับเลยเนาะหมานปานนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนล่ะครับพี่น้อง ถือใจแม่บ้านผมคักอยู่ดอกมื้อนี้หมานได้ตัวใหญ่ๆ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง